สวัสดีค่ะ IPF Technical Rules ในอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อของอุปกรณ์ส่วนบุคคลกันนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ส่วนบุคคลในอาทิตย์นี้นะคะ นั่นก็คือผ้าพันแผลค่ะ ที่ไว้ใช้อาพันตามข้อมืออานิ้วมือนะคะ ที่เราได้รับบาดเจ็บเนาะอาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ค่ะผ้าพันแผลนะคะที่สามารถใช้ได้นะคะ จะต้องเป็นผ้าพันแผลที่ไว้ใช้ในทางการแพทย์นะคะ หากเป็นผ้าพันแผลหรือว่าเทปนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้นะคะ จะต้องได้รับการอนุมัติจากแพทย์ก่อนเท่านั้นค่ะ ค่ะในกรณีฉุกเฉินนะคะนักกีฬานะคะสามารถพันผ้าพันแผลแล้วก็สามารถแข่งต่อได้นะคะ ก่อนที่แพทย์นะคะจะได้รับอนุญาตเนาะแต่ว่าผ้าพันแผลเนี่ยจะต้องไม่มีส่วนในการช่วยให้นักกีฬานะคะ สามารถยกได้หนักขึ้นเนาะค่ะหากในการแข่งขันนะคะ ไม่มีกรรมการนะคะ หรือไม่มีแพทย์นะคะการใช้ผ้าพันแผลในการลงแข่งเนี่ยผู้ที่มีอำนาจตัดสินนะคะ จะต้องเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินเท่านั้นนะคะ ที่จะอนุญาตว่าจะสามารถใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะ ค่ะจบลงไปแล้วนะคะกับ IPF Technical Rule ในอาทิตย์นี้ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถอ่านในเพจของ Thai Powerlifting ได้เลยค่ะ ที่นั่นนะคะจะมีเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เอาไว้ให้อ่านกันด้วยใครถนัดภาษาไหนก็อ่านเพิ่มเติมได้นะคะ หากใครสนใจอุปกรณ์ที่ช่วยในการแข่งขันนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาในเพจของ เอส บี ดี Thailand ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ได้รับการรับรองจาก IPF เลยค่ะ สามารถใช้ในการแข่งขันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย